ของบุ๋ม ของฝากจากปีใหม่
ของฝากจากแหลมฉบังอ่ะ
ของคนอื่นนั้นนิดเดียว
ตอนนี้ลงไม่ได้แล้ว
พี่บุ๋มเชื่อหนูยัง
ใครเป็นคนเอามา
เขาเอาให้หนูไง
บอกแล้ว
พี่นนท์เหรอ
ไม่ใช่อานนท์เอามาหรือเปล่า
พ่ออามเหรอ
ใช่ ว้าย
ไม่แตก
อะไรตกอ่ะ
แป้งดิเซ่
มาวางนี่ก็ได้
เชื่อหนูยัง
เขามันเป็นอะไรไม่รู้
อ่ะ ของหนูค่ะ
ลาบูตัวใหญ่
แกะเลย
ลองเปิดก่อน
ลาบูตัวใหญ่
ลองเปิดก่อนสิ
อะไรอ่ะ
ยกทั้งคอเลยนะ
เก็บ
มีปลาสลิด
ปลาสลิด
ปลาเค็ม
โอเค
ปลาดุกฟู
น่ารักอ่ะ
กะปิหวาน
ยิ้มหล่อ
โอ้โห
คอนี้ถ้าใครจะไปตามมาออกที่ฮ่องกงกับที่จีนนะครับเท่านั้น
น่ารักจังเลย
แล้วตัวที่ฮอตสุดคือตัวที่เป็นแก้วทองเมื่อกี้
ที่ของคุณเมย์
ก็ให้มันชนะแต่แก้มบุ๋มนั่นแหละ
น่ารักนี่หนูอันนี้
โครงการ
โครงกา
ของหนู
การ
รก็ให้มันชนะแต่แก้มบุ๋มนั่นแหละ
นี่ของหนู
เอาแล้วหนูกล้องมาจากตรงไหนล่ะ
กินปะ
ไม่กิน
โอ้น่ารักจัง
เก็บ
ให้ดูใกล้ๆน่ารักเนอะ
โหตู้เย็นไม่มีที่ เสียใจด้วยนะพี่จุ๋ม
น่ารัก
แค่ไข่แค่ผักไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
ต่อไปแช่ช็อกโกแลต
ต้องกินเหรอ
ช็อกโกแลตอย่างเดียวต้องเก็บปลาออกจากในช่องฟิต
ดีใจไหม แล้ว น่ารักปะ
ขำอ่ะ
น่ารักไหม
แก้มบุ๋มอยากได้ หน้าออกเลยเหรอ
เอ๊ะ
ขอจับได้ไหมคะ
ได้
โอ้ยน่ารักจังเลย
คิวให้เป็ดลุ้นด้วย
อ๋อมันจะเป็นช็อกโกแลตข้างในใช่ไหม
เวอร์เนาะ
ลองเปิดดูสิ
ใช่ค่ะใช่
ให้เขาเปิดสิครับจริงๆของเขา
ลองเปิดดู
มันเป็นตัวใหญ่เหรอ
ใช่มันเป็นตัวใหญ่ข้างใน
อ่ะเราเปิดแล้วทำไงต่อกินเหรอ
ไม่ก็เก็บเราต้องเก็บ
เก็บผักเก็บเข้าเหมือนเดิมไง
หรือที่จริงเราควรกินอ่ะ
คิวเป็ดลุ้นด้วยนี่อย่าโดดนะ
เพราะเก็บไว้มันก็จะละลายหายไปแล้วก็เสีย
ไม่ถ้ามันอยู่ในช่องฟรี
แล้วมัน
ใช่
ซมันก็จะ
ก็จะเน่า
ไหมส่วนใหญ่
ไม่
ใช่ปะ
เขาต้องเก็บกล่อง
แล้วกล่องมันเอาไว้โชว์ไง
ก็เก็บ
ใช่แล้วเราก็เก็บแค่กล่องไง
แข็งแรงมาก
หรือเรากัดหัวมันกัน
วายเจ๊ทำคอนเทนต์ TikTok ดีกว่าแต่แกะ
เออเอาไปทำคอนเทนต์ค่อยกิน
อันนึงก่อนให้ชม
หนูว่าไม่มีใครเคยเห็น
เนาะ
ใช่นี่ก็ไม่เคยเห็นจริง รีวิวช็อกโกแลตโกดีว่าอะไรอย่างเงี้ย
เราอันคมๆนะอย่างนี้ไหม
ไม่เดี๋ยวมัน
ที่เหลือให้คนไปดูในคลิปจบ
อืม
ลงเอาลง
กินแค่ตัวเดียวพอ
ปีนี้ขี้เกียจทำคลิปอีกแล้วอะ
จริงชิลเลอร์พี่เกียรติเหรอ
เหนื่อยเหรอ
ไม่มีของข้างนะ
อะไรอ่ะ
อุ้ยเก่ง
อุ้ยน่ารักจังเลย
อุ้ย น่ารักมาก
แล้วมันจะอร่อยไหมคะ
อร่อยมากช็อกโกแลตยี่ห้อนี้อร่อยมาก
ใช่มันอร่อยอยู่แล้ว
โกดิว่าอร่อยมาก
อร่อยช็อกโกแลตแบบดีมาก
โกดิว่าคือที่สุดของช็อกโกแลตอ่ะ
ใช่ใช่
ไหนพี่พีชตัว test อยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงตัวนี้ได้ไหมตัวนี้ ไม่แต่ว่าอันที่เขาเก็บ
อันนี้ไม่ใช่ของพี่บุ๋มใช่ไหม
ของพี่บุ๋มอันที่เขาเก็บกันนะคือ
แล้วจะไปให้กินของเขาทำไมล่ะพี่พีไม่มีอันแยกหรอ
เออน่ารักปะ อะไรนะ
เดี๋ยวให้กินตัวหนึ่ง
น่ารักปะ
กินให้หมดนะ
ไม่กิน กินพักตัวหนึ่งครับรวนแน่เนาะ
เอาไว้กินชาตอนเช้าอ่ะ
ไม่มีที่เก็บอ่ะ
เก็บเข้าตู้นี่ก่อน
โดนแน่ต้องเขาเคลียร์ตู้แล้ว
คนดูบอกว่าอร่อยมาก เข้มข้นสุดๆ
ยิ้มยัง
ยิ้มยัง
ดียัง
ช็อกโกแลต
เห็นไหมล่ะ
ไหนๆก็เราจะไม่ได้ลดความอ้วนแล้วเนาะเราก็ต้อง
จริง
ไป
ขอกินหลังที่13ได้ไหม
อยากชิมเหมือนกัน
อ้าว
อยากชิมหัวลาบูบูอ่ะ
ยิ้มบานเลยทีเดียว
เลิศได้แล้ว